จังหวะนี้แลกแข้งกันครับโอ้ยอาลีฟเตะสูงรามาดานเตะต่ำครับเตะไปอีกทีนึงเอาฮะโอ้รามาดานรวดมาครับโอ้ต่อยมาเจอแทงเข่าอาลีฟดักเข่าอีกทีนึงโอ้พยายามจะต่อยครับผมดูครับโดนดักเข่าไปอีก สวัสดีครับกลับพบกับแอดทีและฮีโร่มวยไทยครับวันนี้พาไปชมไฟต์ยอดเยี่ยมปี สองห้าหกแปด ครับการเจอกันระหว่างอาลีฟกับรามาดานครับผมนักชกนะครับผมไทยมาเลเซียครับกับเลบานอนนะครับผมยี่สิบเอ็ดกับสิบเก้าครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดครับสถิติหกสิบเอ็ด เก้าและสิบสอง สองครับวันนั้นน่ะรามาดานนี่ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหก ครับโอ้โหหวดแข้งแรกกันไปครับ อ่าอาลีฟนี่จริงๆไม่ต้องต่อยก็ได้นะครับผมสามารถทำน้ำหนักได้แล้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ครับแต่ว่าก็ต่อยครับอยากพิสูจน์ฝีมือครับเตะซ้ายสูงขึ้นไปครับ เพราะว่าวันนั้นพระจันทร์ฉายเนี่ยบอกว่าเอ่ออยากต่อยกับทางรามาดานมากกว่าอาลีฟครับเตะขวามาครับผมรามาดานเดี๋ยวดูกันครับว่าไฟนี้จบแบบไหนยังไงฮะเตะหวดไปครับผมแล้วต่อยมาเตะเจอเตะใจขาครับแล้วเหวี่ยงมาหูยดูครับดึงมาแล้วโอ้ซ้ายขวาครับแหมพลังหมัดรามาดานนี่น่ากลัวนะครับ เป็นไฟแรกนะครับผมของรามาดานที่ขึ้นมาชกใน ONE ใหญ่ครับศึก ONE Fight Night สามสิบแปดครับวันนั้นเตะหวดไปอีกทีครับผมทางของอาริฟ โอ้อืมเตะขามารุนแรงเหมือนกันเตะมาครับโอ้จะตั้งใจจะคับคิกครับแต่ว่าอาลีฟพลิกเหลี่ยมออกไปรับครับอืมเหวี่ยงซ้ายมายังไม่โดนครับ ในช่วงต้นยกครับแรงยังดีทั้งคู่นะฮะ ครับเดินเข้าใส่แล้วโอ้โหทีนี้ครับอืมชักศอกครับยักเงี่ยงปลาดุกครับโอ้ทำได้สวยครับอาลีฟแล้วก็โดดไปโอ้โหจะเข่าลอยแต่ว่าเจอเหวี่ยงซ้ายดักไว้ครับโอ้ล้มลงไปเกือบลงนะครับแหมดีว่ามือค้ำไว้ได้ครับผมก้นยังไม่แตะพื้นครับกรรมการไม่นับครับเตะขามาสองทีแล้วครับเอาฮะตอนนี้รามาดานก็เริ่มเริ่มมั่นใจมากขึ้นครับหลังจากที่ต่อยซ้ายเข้าไปโดนครับแต่อู้โดนหวดมาแล้วต่อยมาอุ้ยจังหวะเมื่อกี้ครับต่อยขวาแล้วดึงหลบออกไปครับโอ้อาลีฟครับรู้ทันครับว่ารามาดานจะเหวี่ยงซ้าย เตะขามาฮะโอ้โหเอาฮะ ทางอาลีฟนี่เน้นเตะบนครับลำตัวครับทางรามาดานนี้เตะขา เดินเข้าใส่แล้วหวดไปอีกทีครับต่อยมาแล้วอุ้ยจะต่อยอีกแล้วครับอืมเตะมาครับดูครับโดนต่อยแล้วมาครับหมัดมาของแต่ว่าโดนแทงเข่าโอ้โหซ้ายดอกนี้แหมเหวี่ยงหมัดซ้ายกับเข่าซ้ายครับโอ้แลกกันสนุกฮะ โอ้โหแต่ว่าเป็นทางเนี่ยรามาดานเป็นฝ่ายเดินเข้าหาอาลิฟก็รอดักเตะครับ เตะขามาอีกทีนึงเอาครับเดินเข้ามาแล้วอุ้ยแลกกันครับผมโอ้โหเตะล่างกับเตะบนครับอืมเกือบไปครับรามาดานดีว่าลงไปได้อู้เราดูครับจับมาแล้วอืมเหวี่ยงซ้ายมาโดนแทงเข่าดักไว้แทงเข่าดักอีกทีนึงครับโอ้รามาดานพยายามจะต่อยครับโอ้ลำตัวมาโดนแทงเข่าโอ้เดินบุกเข้าใส่ครับนี่ฮะเล่นลำตัวขึ้นหัวครับรามาดานต่อยมาเล่นลำตัวอีกทีนึงแหมเฟอร์ฟันศอกไปครับโอ้มุดหลบมาได้แล้วมุดออกมาฮะโอ้โหอาลีฟครับ สายตาดีครับแม่ป้องกันตัวได้ดีครับฟันศอกมาอุ้ยแม่จะศอกซ้ายแล้วศอกขวาครับแม่แต่ว่าทางรามาดานไม่ได้บุกเข้าใส่ เดินเข้าหา เป็นการแลกอาวุธกันที่หนักหน่วงครับเตะมาแล้วเหวี่ยงซ้ายโอ้โห ดู หวดไปอีกทีนึงครับเน้นๆนะ กลายเป็นว่าเดินเข้าล่องแข้งของทางอาลีฟครับ ทางรามาดานโดนไปหลายทีก็มีสะดุ้งเหมือนกันนะแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ก็ทำได้ดีนะครับจังหวะลูกไทยแล้วอุ้ยหมุนตัวแหมฟาดหมัดหมดยกซะก่อนครับแม่ตั้งใจใช้จักรนารายครับเตะไปแล้วเหวี่ยงใส่ครับ ควางจากนารายครับลูกเมื่อกี้ครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงครับลูกแรกครับนี่ฮะโอ้ลูกไม้มวยไทยครับยักเงี่ยงปลาดุกครับผมทำได้สวยครับสำหรับทางของอาลีฟครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับดูฮะจำยำแล้วนี่ฮะกระโดดเข้าไปแต่ว่าโอ้โหรามาดานดักรอแล้วครับเหวี่ยงซ้ายขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าเมื่อกี้ล้มลงไปครับยังไม่ยังไม่ก้นไม่ไม่แตะพื้นครับก็เลยไม่ได้นับครับแล้วดูฮะโอ้แลกแข้งกันจังหวะนี้ครับโอ้ดีว่ารามาดานนี่บล็อกไว้ได้ครับไม่งั้นโดนเข้าไปเต็มหัวนี่มีโอกาสร่วงเหมือนกันครับแล้วดูฮะหวดไปครับแล้วหมัดมาครับขวาซ้ายฮะแต่ว่ายังไม่โดนเต็มๆครับแล้วนี่ฮะโอ้โหดักแทงครับโอ้โหเข่ามาแล้วโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับแต่ว่ารามาดานก็พยายามจะกดให้อยู่ครับนี่ฮะแล้วล้วงลำตัวเจอกระโดดแทงเข่าเข้าไปอีกทีหนึ่งอืมมาดูกันในยกที่สองครับโอ้โหยกแรกนี่ก็ถือว่าอาลีฟครับอาวุธได้มากกว่าครับกรรมการให้สิบต่อเก้าทั้งสามท่าน ดูครับ เดินเข้าหาครับอืมแข้งซ้ายครับแหมแข้งซ้ายไปอีกทีครับแหมยกแรกนี่มีแข้งขวาเป็นหลักครับ ดูทางรามาดานว่ายังไงครับ พยายามจะเตะขาครับแล้วอุ้ยซ้ายมาครับยังไม่โดนครับ นี่ฮะเป็นมวยหลักกับมวยเกี้ยวนะครับผมทางรามาดานนี่มวยหลักเลยครับรับอาวุธแล้วบุกเข้าใส่ครับส่วนทางอาลีฟนี่เป็นมวยเกี้ยวครับแหมมวยโบราณนี่เป็นแบบนี้นะครับผมมีเร็วครับเตะมาแล้วหมุนตัวฟาดหมัดโอ้จากนารายคว้างไปครับโอ้โห โดนไปเหมือนกันฮะแต่ว่ายังไม่สะเทือนครับ สำหรับทางรามาดานครับ ตั้งใจใช้ครับแหมได้ออกอาวุธลูกไม้สวยๆได้เยอะครับต่อยมาแล้วเหวี่ยงมาครับโอ้ซ้ายขวาแต่ว่ายังไม่เป็นอะไร รามาดานยังหาจังหวะไม่ได้ครับ ยังเข้าเป้าไม่เต็มเลยฮะ เจอแข้งของอาลีฟสกัดไปอยู่หลายทีแล้วหวดมาอีกทีครับโอ้ต่อยครับเนี่ยโอ้เราเอาขาดักไว้แล้วอุ้ยดูครับผมเตะไปดอกนี้ครับรามาดานมองอะไรครับโดนเตะไปอีกทีโดนหมัดโอ้น้ำลายกระเด็นเลยครับผมโดนหมัดไปสอง สาม สี่ทีครับ เดินเข้าหาครับอืมอาลีฟครับเตะขวาสูงครับแม่มั่นใจขึ้นเตะขวาไปอีกทีนึงแล้วตุ้ยจะเจอเหวี่ยงซ้ายครับโอ้บล็อกแล้วก็จะซ้ายเลยครับเหวี่ยงซ้ายสวนเลยแต่ว่าโหอาลีฟครับมั่นใจกว่าครับแล้วต่อยไปอีกทีฮะโอ้กลายเป็นว่าเมื่อกี้เสียสมาธิไปนิดนึงครับอู้เจอหวดไปอีกแล้วครับผมต่อยมาได้แต่ว่าแหมเป็นลูกไถนาครับผมอนุญาตให้แค่สองเก้านะครับอย่างนี้ไม่ได้ครับดูฮะโอ้สารวัตรเชษครับแหมตะโกนส่งเสียงบอกครับอย่าประมาทครับ อาลีฟก็เนี่ยอยู่ตามแผนครับรอดักออกอาวุธครับทางรามาดานเตะขาไปเอาครับเจาะยางมาเจอเตะหวดเข้าไปโอ้โหดูครับลำตัวของทางรามาดานนี่โดนแข้งอาลีฟไปดูครับโดนอีกทีอุ้ยเหวี่ยงซ้ายเมื่อกี้ครับเนี่ยแต่ว่าสะบัดหน้าหลบไปได้ครับ เตะหวดไปอีกทีนึงเจอลำตัวมาฮะเอาฮะต่อยลูกลำตัวมาแล้วพยายามจะต่อยมุดออกมาได้ครับ โอ้นี่ฮะเหมือนกับกระทิงกับมาทาดอเลยครับ กลายเป็นว่ากระทิงอย่างรามาดานครับ พยายามจะเบียดจะบุกให้อยู่ครับแต่ว่า เจออาลีฟนี่หลอกล่อครับแล้วหวดออกอาวุธเน้นๆหนักๆครับ อืมกลายเป็นว่ารามาดานวันนี้ติดติดขัดขัดครับต่อยยังไม่ได้เข้าเป้าครับซ้ายมาขวามาแต่ว่าอย่างที่เห็นครับบล็อกได้ครับ อืมสเต็ปสเต็ปครับ ดูเดินรอออกครับ เหวี่ยงมาเอาครับโอ้จังหวะนี้โอ้โหโดนเตะคืนมาครับแล้วเตะขวามาแล้วหมุนตัวฟาดอีกทีหนึ่งโอ้ขว้างจักรนารายณ์ทำหลายครั้งครับผมแต่ว่ายังไม่เข้าเป้าเต็มที่ครับโดนเตะขามา เดินบุกเข้าหาอีกทีครับ อืม พยายามจะเอ้ยโอ้ยซ้ายมายังไม่โดนครับแล้วหวดขวาโดนไปเต็มๆครับเหวี่ยงมาคล่อมไปครับโอ้ยโดนครับเอาฮะเล่นลำตัวของทางอาลีฟได้ครับ อืมเนี่ยพยายามจะเล่นจิตวิทยาครับผมแต่ว่าแหมยกสองจบไปครับแม่ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับผมโอ้เดี๋ยวดูภาพช้ากันครับดูฮะหวดมาเตะครับจับขาแล้วดูครับตั้งใจต่อยแล้วหมุนนะครับผมขว้างจักรนารายณ์ครับแต่ว่ารามาดานก็ยังทนได้ครับถือว่าโอเคครับแล้วดูว่าหวดจังหวะนี้ครับแม่โดนแขนไปแล้วเหมือนอาจจะเจ็บหรือว่ายังไงครับแล้วมองไปทางพี่เลี้ยงครับแล้วดูฮะกลายเป็นว่าโดนครับผมเตะเข้ามาแล้วโดนหมัดนี่ฮะน้ำลายกระเด็นเลยครับผมโอ้ดูครับต่อยไปครับผมสามสี่อุ้ยดอกนี้สวนกันไปครับแต่ว่ากลายเป็นว่านี่ฮะกลายเป็นว่าอาลีฟนี่ได้ใจครับเตะสูงขึ้นมาโอ้ยังดีว่าติดบล็อกอยู่ครับผมแล้วก็เดินใส่ครับเนี่ยเอาขวดมาอีกทีนึงแล้วพยายามจะเหวี่ยงคืนนะแต่ว่ายังไม่ได้ผลครับแล้วดูจังหวะนี้ครับต่อยมาแล้วเหวี่ยงขวาโอ้แล้วจับมาเจอเข่าขึ้นมาครับ โอ้ รามาดานก็พยายามจะ อืมสู้เต็มที่ครับแล้วดูครับเหวี่ยงอีกทีฮะแต่ยังไม่โดนครับคือพยายามจะดึงหลบแล้วพยายามจะสวนแต่ว่าก็ มาดูกันในยกสุดท้ายครับผมโอ้ยกสองนี้ก็เป็นอาลีฟครับนำไปก่อนครับสิบต่อเก้าอีกเช่นเคยครับเตะสูงขึ้นไปครับ up kick ครับ รามาดานต้องรีบแล้วนะครับ ดูครับโอ้โหกระโดดเข่าลอยครับจังหวะนี้โอ้โห แม่เปิดยกมาแล้วเล่นเข่าลอยเลยครับ โอ้โหโดนเข้าไปครับผมเต็มๆแต่ว่ายังอึดครับอืมรามาดานก็ถือว่าโอเคครับ เดินบุกเดินเบียดต่อเจอกระโดดเข่าลอยอีกแล้วครับโอ้เหวี่ยงมาโอ้ยศอกกลับครับอืมดีว่ายังไม่โดนฮะแหมลูกไม้นี่ใช้ได้ดีเลยนะครับโอ้ดูครับพยายามจะต่อยครับแล้วเหวี่ยงมาต่อยโอ้ซ้ายมาครับโอ้ต่อยไปอีกทีลัดล่างไว้ก่อนเจอทุ่มลงไปครับโอ้แหมถือว่าทาง เอ่ออาลีฟนี่ถือว่าใช้ลูกไม้มวยไทยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วนี่ฮะแหมสไตล์มวยเกี้ยวครับเดินล่อเดินหลอกครับแหมทางมวยหลักของรามาดานที่ทำอะไรไม่ได้ครับไฟนี้พยายามจะล้วงครับอืมแต่ว่ายังบทยังไม่ถึงครับเจอเตะมาอีกทีนึง เอาครับอาลีฟ เนี่ยฮะใช้ระยะให้เป็นประโยชน์ครับแล้วดูโดนเตะขาครับเอาเตะมาอีกทีครับเนี่ยฮะจริงๆอาจจะต้องเล่นแผนนี้ก่อนนะครับเตะขาก่อนนะครับให้อาลีฟเดินไม่ออกครับอืมแต่ว่ารามาดานมาจะมาเร่งในช่วงยกสามจะทันจะไหวไหมครับ เดินมาเจอแลกหมัดกันครับเอาว่าจังหวะนี้ต่อยท้องครับเดินบุกเข้าใส่แล้วล้วงลำตัวเวียงซ้ายเวียงซ้ายอีกทีนึงเดินโอ้โหต่อยไม่โดนครับยังค่อมไปนะครับผมสำหรับหมัดของทางรามาดานครับแม่อาลีฟยัง สบายๆครับเดินวนมาเตะขาอีกทียังไม่โดนครับ ดูฮะสเต็ป ก็วนออกไปครับใช้พื้นที่ฮะแล้วหวดขวามา เออ เอารามาดานจะช้าไม่ได้นะครับผมจะทำอะไรต้องทำครับอุ้ยดูครับแหมต่อยไปแล้วหลุดนอกเชือกเจอเตะซ้ำไปทีครับกรรมการบอกว่าถ้าหลุดไปก็อย่าตามครับเอาฮะ เดินนะครับกาดสูงครับพยายามที่จะเดินเข้าหาแล้วอู้เล่นลำตัวแต่ว่ายังติดบล็อกครับอืมรามาดานก็ พยายามแล้วฮะแต่ทำอะไรไม่ได้จริงอุ้ยเตะมาเจออู้หมัด <laughs> ลื่นครับจังหวะนี้ลื่นน้ำแม่ถ้าเกิดขาแพงจังหวะนี้นี่ลำบากเลยครับรามาดานเดินสวมกาดเข้าหาครับแต่ยังอืมมันต้องเข้าไปชิดกว่านี้ครับเตะมาฮะเอาเดินตามครับอาลีฟก็วนครับ ทำตามสเต็ปทำตามแผนฮะไม่มีอะไรครับแล้วดูฮะ รามาดานแทนที่ว่าจะรีบบุกเข้าไปครับแม่จะพยายามจะใช้เกมจิตวิทยาครับแต่ว่าแม่ควรจะต้องเป็นคนที่นำนะครับผมแม่คนตามนี่มาเสียเวลาแบบนี้ไม่ได้ครับต้องเดินต้องบี้ครับแล้วดูครับกระโดดเข่าเข้าใส่อีกทีนึงโอ้ยกรรมการแม่ยังไม่นับครับผมแม่หรือว่าลุกขึ้นมาได้เร็วครับก้นยังไม่จำเบ้าครับอืมต่อยมาครับแล้วหนูต่อยลำตัวไปครับอาลีฟก็วนออกครับตอนนี้สบายๆแล้วครับได้แต้มได้อะไรมาโอ้ยโดนหมัดไปเหมือนกันครับเอาละจังหวะนี้ต่อยมาหนึ่งสองอืมซ้ายขวาซ้ายซ้ายครับไม่โดนครับโอ้อาลีฟป้องกันไว้ครับแม่ป้องกันคางแล้วโยกหลบไปครับโอ้โชว์สายตาครับ โอ้สุดยอดเลยครับอาลีฟครับเตะมาครับหมดยกครับผมโอ้โหรามาดานทำอะไรไม่ได้ร้องไห้เลยครับโอ้ลำบากครับแหมเข้าใจครับผมเด็กสิบเก้าครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันครับนี่ฮะจังหวะแรกเลยนะครับผม ที่มาครับแล้วก็โดดนี่ครับเข่าลอยคือรามาดานก็พยายามจะตั้งใจสวนครับแต่ดูนี้โดนเข้าไปเต็มๆจริงๆครับโดนเต็มหน้าเลยนะครับแต่ว่าถือว่าแม่ลุกขึ้นมาไวฮะแล้วก็กรรมการก็แม่นับแต่ว่ารามาดานยังมีสติอยู่นะครับถือว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวดูครับแม่พอดูครับสะบัดสะบัดหัวนะครับ นับแปดนะครับเราดูนะลองเชษบอกว่าโฟกัสโฟกัสครับแหมป้องกันไว้นะครับแล้วดูจังหวะที่รามาดานก็เดินบวกเข้าหาครับอาลีฟครับนี่ฮะกระโดดเข่าลอยใส่อีกทีนึงแต่ว่านี่ฮะเวลาโดดนี่จะเริ่มมีป้องกันแล้วนะครับหลังจากที่โดนไปในยกหนึ่งครับแล้วดูครับโอ้จังหวะนี้เกือบไปครับหมุนศอกกลับครับเกือบโดนครับแล้วดูเดินมาแล้วนี่ฮะโอ้โหทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าจังหวะนี้อาจจะยังล้มไม่เต็มที่ครับแล้วก็โดนบริเวณลำตัวครับกรรมการก็ไม่ได้นับนะครับ เอาฮะแล้วมาดูในช่วงจังหวะสุดท้ายครับผมนี่ฮะโอ้ซ้ายขวาครับโดนมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทำอะไรยังไม่ได้ครับแล้วดูฮะพยายามที่จะต่อยผลักออกแล้วต่อยครับแต่ว่าสายตาดีมากครับแหมแล้วดูฮะป้องกันครับเอาหัวลงแล้วมือครับป้องกันไว้ครับโดนโดนหน้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เป็นอะไรครับแล้วดูครับถอด หลบออกมาได้ครับโอ้พยายามเต็มที่ครับอืมช่วงสิบวิสุดท้ายครับแล้ว นี่ฮะบี้เข้าไปแต่ว่าเนี่ยก็ยังทำอะไรไม่ได้เตะไปก็หลุดไปครับผมนี่สุดท้ายโอ้ต้องเรียกว่าร้องไห้เลยครับผมทำอะไรไม่ได้ โอ้รามาดานครับแพ้ครั้งแรกนะครับผมก็เข้าใจได้ครับผม เออก็สามยกครับกรรมการทุกคนนะครับผมให้ทางอาลีฟชนะทุกยกนะครับผมสิบต่อเก้า สิบต่อเก้าและสิบต่อแปดครับมีคนแรกครับให้สิบต่อเก้าในในในยกที่สามผมก็ไม่เข้าใจว่ากรรมการอาจจะหลับในหรือเปล่าไม่ได้เห็นว่าตอนจังหวะได้นับหรือเปล่าครับจริงๆต้องเป็นสิบต่อแปดในยกสามนะอ่าแต่ก็ครับตามนี้ครับผมสุดท้ายครับก็เป็นทางอาลีฟนะครับที่โอ้โหเอาชนะได้ครับเรียกว่าเอ่อได้ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าทำน้ำหนักได้ด้วยนะครับก็ได้เงินของ ทางค่าตัวของทางรามาดานด้วยครับผมแล้วก็ได้ไปชิงแชมป์กับทางพระจันทร์ฉายด้วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพระจันทร์ฉายเนี่ยเขาบอกว่าไม่อยากต่อยกับอาลีฟนะครับผมอยากต่อยกับรามาดานนะครับเพราะว่าไม่รู้จักกับอาลีฟนะครับแต่ว่าไฟนี้ครับผมก็ทำให้ทางพระจันทร์ฉายเนี่ยก็รู้จักแล้วนะครับเนี่ยอาลีฟก็ไปปลอบนะครับปลอบเพื่อนนะครับผมก็ธรรมดาครับผมจบเกมแล้วก็เป็นนักกีฬาด้วยกันนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูได้นะครับผมสำหรับสัมภาษณ์ของทางอาลีฟนะครับผมแล้วก็สัมภาษณ์ของทางพระจันทร์ฉายนะครับหลังจบไฟนี้ที่แอดทีเนี่ยลงเอาไว้ให้แล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่นั่งดูมวยนานๆแล้วเกิดเมื่อยหลังหรือว่านั่งทำงานนานๆแล้วเกิดเมื่อยหลังเมื่อยก้นนะครับผมแอดทีอยากแนะนำตัวนี้ครับเบาะรองนั่งและเบาะรองหลัง Ergonomic ครับผมของ Daily นั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมเอามาใช้แล้วจะปรับสรีระของคุณครับให้สามารถที่จะนั่งได้ถูกสรีระมากขึ้นนะครับลดอาการปวดหลังลดอาการปวดก้นนะครับผมสามารถที่จะสั่งซื้อได้ในคลิปนี้เลยนะครับผมไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ